สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พามาดู การไถนานะครับไถหว่านข้าวโดยรถไถเดินตามนะครับคุณลุงวอน คุณลุงวอนนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็น อาจารย์ในการทำนาเลยนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็ก นี่แหละคุณลุงวอนไล่วัวไล่ควายมาตั้งแต่ตีสาม นาใกล้กันนะครับนาใกล้กันกับนาผม ก็เห็นวิถีชีวิตมาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ นี่ก็ใช้รถไถเดินตามอายุเจ็ดสิบกว่าก็ยังไถนาได้สบายนะครับ นี่วิถีชีวิตแล้วก็บรรยากาศ นี่บรรยากาศ โอ้นาสวยนะครับนี่ หว่านเขาบ่ หว่านเองเลยบ่บ่ได้จ้างเลยบ่
จ้างอยู่
จ้างจ้างแต่หว่านบ่
จ้างเขาบอกข้องโอ้พอ โยมาไถให้บ่เห็นมาอยู่
โอ้ รถไถลุงบ่นี่
เออ
โอ้ยังแจ๋วอยู่เลยเนาะ
ของไม้ก้อนของเฮาอยู่เฮือน
โอ้
ตัวนี้มันใส่ล้อไว้นะ
ครับนี่ครับ
ฝนมันตกแห้งมันเฮ็ดบ่ได้มันต้องเอาแนวนี้ดิ
นามัน น้ำหลายเนาะเลยไถต้มเลย หว่านต้มเลย
ต้มเลยสิ
เจ็ดสิบกว่านะครับไถนาได้สบาย รถไถเดินตาม สุดยอดนะครับ ก็ยังมีแรงทำเคยทำมาตั้งแต่นู้นแหละครับ รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับรุ่นคุณตาคุณยาย นี่ไส้เดือนนะครับนี่ ความสมบูรณ์ของดินที่นี่นะครับ ดินร่วนปนทรายนะครับที่ศรีสะเกษนะครับ เรามาดู การไถนาแบบรถไถเดินตามนะครับแล้วก็การหว่านข้าว ในแบบน้ำเยอะนะครับนี่ปีนี้น้ำเยอะจริงๆฝนมาละ เร็วมากนะครับนี่คุณลุงก็ ค่อยๆไถไปคนเดียวนะครับแต่ว่าจ้างเขามาไถอยู่แต่ว่าเขายังไม่ออกมา ก็เลยไถเองเลย คล่องแคล่วอยู่นะครับ เดินตาม ผมมาจนจะเสร็จแล้วนะครับแปดโมงพอดีนะครับคุณลุงก็ได้ไปห้องหนึ่งแล้วครับห้องใหญ่เลย แต่ดินนาคุณลุงนี่ดำมากนะครับน่าจะลงปุ๋ยคอกเยอะนะครับนี่ดินดำ ร่วนดีนะครับ นี่ครับที่นา นู่นนาผมอยู่นู่นนะครับ ประมาณห่างกันประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรนะครับ แต่ก่อนก็มาดำนาเกี่ยวข้าวช่วยกันอยู่นะครับ มาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลได้เห็นนะครับ ว่า อาชีพแล้วก็ วิถีของชาวนาก็ต้องทำนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรทีเปลี่ยนอาชีพหรือทำอะไรเพิ่มเติมก็คงจะยากนะครับ อายุก็มากต้องใช้ทุนใช้สติปัญญาเยอะนะครับสำหรับการลงทุนของที่นี่นะครับ ทำพอได้กินได้อยู่ไปนะครับ ในแต่ละปีนะครับ หมุนไปนะครับนู่นมาอีกคันนะครับ หมุนไป หมุนเวียนพอได้อยู่ได้กินนะครับกับ วิถีชาวนานะครับ แล้วก็นี่คือการปลูกข้าวหอมมะลินะครับหอมมะลิคขหนึ่งศูนย์ห้านะครับที่ ที่ดีที่สุดนะครับนี่ก็อีกอีกแปลงหนึ่งที่กำลังปลูกนะครับ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ จะรอให้น้ำลดก็คงไม่ลดนะครับเพราะว่าน้ำมันมาเรื่อยฝนมาเติมเรื่อยนะครับ น้ำก็เรียกว่า เกือบเต็มคันนานะครับเกือบ ก็นองในในในนานะครับทำให้รถไถใหญ่ลงไม่ได้ก็จะติดลม นะครับนอกจากนาคนไหนสูงนะครับถึงจะไถรถไถใหญ่ได้นะครับ ต้องปรับเปลี่ยนวิธีแล้วก็การทำนะครับ เราลุยต่อไปเลยนะครับ นี่นาตรงนี้ก็ จะมีเครื่องจักรใหญ่นะครับนาที่ผม แพนกล้องไปให้ดูอาจจะดูไกลหน่อยครับขอไป เขาก็จะมีพวกรถไถแล้วก็การ เครื่องพ่นข้าวนะครับอันนี้ก็ถือว่า วิทยาการแบบใหม่ที่เข้ามาเริ่มพัฒนาเรื่อยๆนะครับบางคนก็ใช้โดรนหว่านนะครับใช้โดรน ฉีดหญ้านะครับฉีด เคมีนะครับหรือว่าใส่ปุ๋ย นะครับถ้าใครมีเพิ่มนะครับ นี่ก็เห็นแบบวิถีเก่าอีกที่ยังคง ยังไม่ผมยังไม่เรียกว่าล้าสมัยนะครับก็คือทำได้ก็ทำอยู่นะครับ ยังยังเห็นอยู่เพราะว่าพวกรถไถเดินตามพวกตอนนี้ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่านะครับอาจจะมีมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามีผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า คุณตาตาคุณลุงลุงอย่างเงี้ยก็ยัง คนที่เคยใช้งานมาก็ มีแรงไถก็ไถไถกันนี่คือเปิดอีก อีกห้องหนึ่งนะครับบ้านผมเรียกห้องหนึ่งนะครับ นี่ครับเวลาดำนาก็ขึ้นมากินข้าวในคันนาแบบนี้แหละครับ อืม เรียกว่าถ้าน้ำอย่างนี้ดำได้นะครับดำได้ ปักดำได้นะครับ แต่เราต้องตกตกก้าก่อนคือว่าปลูกก้าก่อนแล้วเราจะมาดำได้อันนี้ก็คือใช้เม็ดข้าวนี่หว่านเลยนะครับ บรรยากาศนะครับอันนี้คือนาที่หว่านก่อน นาป้าแพงศรีนี่นะครับ นาป้านี่หลายร้อยไร่นะครับเป็นนาที่ เยอะที่สุดในหมู่บ้านเป็นคนที่มีที่มีทางเยอะที่สุดในหมู่บ้านนี่นะครับ จังหวะดี หว่านก่อนนะครับเนี่ย ต่อไปต้นข้าวโตก็จะ มีเรื่องราวของการใส่เบ็ดนะครับใส่เบ็ดปลาถ้าน้ำมาอย่างนี้รับรองว่าปลาตัวใหญ่นะครับปีนี้ท่านผู้ชมก็ ก็จะได้เห็นการใส่เบ็ดปลาหรือว่าปลาตัวใหญ่นะครับ เป็นคลิปที่ อยู่ใน รอบๆการใช้ชีวิตของผมแล้วก็หมู่บ้านของผมนะครับเป็นวิถีชาวนาแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับที่ ยังยึดอาชีพทำเกษตรกรรมอยู่นะครับ ส่วนส่วนใหญ่นะครับ อาชีพรองก็เลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็ปลูกพืชนิดหน่อยนะครับ ปลูกพืชปลูกผักแต่ว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะพอได้กินนะครับยังไม่มีใครเป็นอาชีพที่เป็นหลักๆนะครับแต่ก่อนก็มีอุตสาห มีพริกมีอะไรก็ หายกันไปนะครับปลูกพริกขายนะครับมีพ่อค้ามารับซื้อถึงหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ทำนาอย่างเดียว นะครับ การทำเกษตรลงทุนนะครับท่านผู้ชมลงทุนเยอะมากนะครับ แม้กระทั่งการขุดโคกหนองนาการ ซื้อต้นไม้มาปลูกอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ทุนเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยคุณลุงก็อาศัยกินไปปีๆนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นะครับทำให้อยู่ได้มาถึงจนป่านนี้ก็ก็คุณลุงก็อยู่ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่า พอเพียงนะครับในในระดับหนึ่งนะครับพอเพียงหมายความว่า ใช้ชีวิตแบบนี้ได้อยู่นะครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าเลิกทำไปเลยนะครับก็พอหล่อเลี้ยงชีวิตได้นะครับพอทำได้นะครับ ทั้งมีแรงทำแล้วก็มีที่นะครับมีที่มีทางตรงนี้นะครับ ได้ประกอบอาชีพนะครับอย่างนี้นะครับ ผมก็เดินออกมานานแล้วก็เห็นคุณลุงไถนานะครับก็เลยเดินมาชมนะครับ พาท่านผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศนะครับทุ่งนาช่วงฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวอีก อีกไม่กี่สัปดาห์มันก็จะเป็นข้าวเขียวหมดก็ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้แต่ละปีนะครับ นี่ก็เป็นการบันทึกเรื่องราวนะครับ แล้วก็ มาให้กำลังใจคุณลุงด้วยนะครับมาถามข่าวข่าวคุณลุงในการทำนานะครับ ถ้าถ้าไถเสร็จนะครับก็จะหว่านอ่า ก็จะคาดคาดแล้วก็หว่านนะครับ เขาเรียกหว่านตมนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ เนี่ยคุณลุงก็ถอดเสื้อเลย เอกลักษณ์เฉพาะมีคุณลุงวอนกับลุงแจ้งนี่แหละครับที่ที่ เอ่อ ถอดเสื้อทำงานแบบนี้นะครับ อ้าวครับรถญาติมาช่วยแล้วนะครับ ยังไม่ได้มีผานไถนะครับ น้ำโป๋ยนะครับเป็นญาติๆกันนะครับ วานกันมาไถรถไถเล็กนะครับ มาแล้ว อ๋อคันนี้จะคาดนะครับ อันนี้จะขาด
อยู่ในรถพูด
ให้ไปเอาคาดนะครับ คุณลุงเป็นคนไถผมเป็นคนคาด
พูดไปมาหอม มาหอมอะไรมาหอมจอดเฮ็ดได้
บรรยากาศ มีเพื่อนมาก็มีแรงขึ้นนะครับเหมือนมาช่วยเบาแรงนะครับอีก อีกทางหนึ่งนะครับ ไถเดินตาม มาชมการไถนาแล้วครับ มาดูผู้เฒ่าผู้แก่นะครับยังใช้ แรงถ้ามีควาย <laughs> คงจะได้ใช้ควายอยู่ มาดูการไถนาแบบรถไถเดินตามนะครับวันนี้ผมก็ จะเดินกลับแล้วนะครับเดินกลับนาแล้วเพื่อจะกลับนะครับมาทำสวน ก็เห็นคุณลุงไถนาอยู่ก็เลยเดินมาบันทึกคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ครับเดินกลับนา สมัยก่อนนะครับนี่ครับน้ำที่มันอยู่นองอยู่ข้างๆเนี่ยเราสามารถดื่มได้เลยนะครับ น้ำของนี้แล้วก็ล้างพืชล้างผักเวลาเราจะกินผักแว่นอย่างเงี้ย นำมาล้างกินได้เลยตรงนี้นะครับ กินน้ำ ลอยควายเขาเรียกตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับกินน้ำลอยควายลอยควายเวลาไล่ตั๊กแตนเหนื่อยหรือว่า เดินมาเหนื่อยๆก็สามารถกินได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมันมีเคมีมาเจือปนนะครับมันกินไม่ได้นะครับ นี่ก็ยังเห็นนึกถึงตอนเป็นเด็กนะครับที่ทุ่งนามันมีแต่ความอะไรนะความเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวนี้ก็มีอะไร เจือเข้ามาเยอะทำให้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ กลับคืนไปไม่ได้นะครับกลับแล้วครับเดี๋ยวเดินไปนาตรงนู้นนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ